สวัสดีครับ ชินมองครับ มื้อนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม เอ้ย ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อ มื้อนี้มาไกลเติบครับ บูเด บูปลาบูดง <laughs> มาส่งลูกค้า เพิ่นมา อ่า เฮ็ดงานฟาร์มฟาร์มไก่ครับ อยู่ ปราจีนบุรี เนี่ยบูปลาบูดงมากนะครับ เนี่ย โอ้ตัว ทางก็บ่ค่อยดีครับ มันเข้ามาจาก ถนนใหญ่มาประมาณ สองสามโล มันทางมาทางไอ้สระแก้วไปแหละครับ เกือบฮอดสระแก้วอะครับ เหลืออีกบ่กี่กิโลก็ฮอด นี่ครับ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านเพิ่น โอ้ อยู่กรุงเทพฝนตกมาตลอดทาง มาฮอดแถวนี้บ่ตกแล้วครับ แดดออก ฟ้าใสแจ้งจ่างป่าง เบิ่งเอา ธรรมชาติขนาดครับ คือบ้านนอกเฮาเลย แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ